เราจะพาคุณผู้ชมไปดูโมเดลต้นแบบค่ะ เนื่องจากโคนมในประเทศไทยนะคะมีปัญหามากไม่มีการพัฒนารวมถึงการผสมพันธุ์ต่างๆทำให้โคนมออกมานั้น ตัวโคเองก็ไม่มีพันธุ์ที่ดี ขณะเดียวกันนมที่ได้มาก็ไม่มีคุณภาพ ทางกรมปศุสัตว์ได้มีการแก้ไขเรื่องนี้ แล้วก็มีต้นแบบเกิดขึ้นนะคะ
คือต้นทุนสูงนั่นหมายถึงอาหารข้นแพงมากๆครับต้นทุนเราเพิ่มขึ้นจนล้มหายใจจากไปหลายฟาร์มแล้วฮะ
ค่าน้ำนม ไม่ดีลดต่ำทางบริษัททางสหกรณ์ก็ถูกบริษัทตัดราคาลงก็ทำให้เดือดร้อนเกษตรกรเนาะ
อาหารข้นอาหารมีผลต่อการสืบพันธุ์ เรื่องการผสมจับสัตว์เนี่ยค่ะไม่ค่อยชัด
ช่วงปีที่ผ่านมามีเกษตรกรโคนมเลิกกิจการไปเป็นจำนวนมาก สืบเนื่องมาจากราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้น นอกจากนี้เกษตรกรยังต้องเผชิญกับปัญหาผสมติดยาก ประกอบกับผลผลิตและคุณภาพน้ำนมต่ำกว่ามาตรฐาน
ต้นทุนการผลิตเนี่ยในการเลี้ยงโคนมเนี่ย ได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบในการเลี้ยงโคนม โดยการใช้ by-product หรือวัตถุดิบที่เหลือทางการเกษตรเนี่ยมาช่วยในการลดต้นทุนในการเลี้ยงโคนมให้ต่ำลง ส่งผลทำให้เนี่ยปริมาณและคุณภาพน้ำนมเนี่ยลดลงต่ำลงและส่งผลกระทบถึงสุขภาพวัวทำให้สุขภาพวัวเนี่ยทรุดโทรมลง และก็ส่งผลในการทำให้โคเนี่ยผสมติดยาก และอีกทั้งราคาน้ำนมดิบที่ส่งไปยังบริษัทรับซื้อเนี่ยถูกตัดราคา
โดยสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ได้ปรับกลยุทธ์ให้แก่สหกรณ์โคนมท่าหลวงจังหวัดลพบุรี เป็นโครงการต้นแบบในการนำระบบฐานข้อมูลโคนม G-Dairy เข้ามาประยุกต์ใช้ ระบบฐานข้อมูลโคนม G-Dairy รวบรวมข้อมูลโคนมทั้งหมดของทุกสมาชิกฟาร์มนมในสหกรณ์แบบเรียลไทม์เพื่อมาวิเคราะห์และประเมินศักยภาพการผลิต และสามารถจำแนกปัญหาต่างๆ ที่ฟาร์มโคต้องเผชิญ
หลักๆที่เราดูแลก็คือ1เรื่องของพันธุ์สัตว์นะครับพันธุ์สัตว์เนี่ยเราก็มีการผลิตพันธุ์สัตว์ชั้นดีนะครับโดยเทคโนโลยีชีวภาพก็คือเรื่องการสร้างพันธุ์สัตว์แล้วก็การกระจายพันธุ์โดยการผสมเทียม อีกเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของการจัดการอาหารสัตว์เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้นทุนหลักๆคือเรื่องอาหารสัตว์ตรงนี้เรามีหน่วยวิชาการในการดูแลเรื่องการจัดการสัตว์ของเกษตรกร อีกเรื่องคือเรื่องของการจัดการครับในการเลี้ยงดูปศุสัตว์เนี่ยครับมันต้องมีการจัดการให้เขาอยู่อย่างสบาย แล้วก็มีอาหารการกินได้อย่างเต็มที่พอเขาอยู่สบายแล้วก็กินได้เต็มที่ผลผลิตก็จะมากขึ้น อีกเรื่องที่สำคัญคือเรื่องการจัดการเรื่องโรคครับถ้าเราเลี้ยงสัตว์แล้วเราไม่มีโรคสัตว์เพราะคือเรากำไรแน่นอนเพราะเราไม่มีต้นทุนเรื่องค่าเวชภัณฑ์ตรงนี้กรมปศุสัตว์จะดูแลเรื่องการป้องกันโรคด้วยการฉีดวัคซีน อันนี้เป็นหลักๆของเราใน4ประเด็นที่ช่วยเกษตรกรบ้านเรา
สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ได้ร่วมมือกับสหกรณ์โคนมท่าหลวงจำกัดนะครับ โดยเริ่มต้นจากการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรเพื่อไปใช้ในการจัดการฟาร์มนะครับ ก็ได้แก่นะครับการแปลผลองค์ประกอบน้ำนมนะครับสู่การจัดการอาหารนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณและก็ คุณภาพน้ำนม อันที่ 2 เราก็จะอบรมให้ความรู้ในเรื่องการจัดการและแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ อันที่ 3 เราก็อบรมให้ความรู้การจัดการสุขภาพ และอันที่4นะครับอบรมให้ความรู้เรื่องการปรับปรุงพันธุ์ด้วยการเลือกใช้น้ำเชื้อในการผสมพันธุ์ครับ
จับสัตว์ง่ายแล้วก็ ผสมติดง่ายค่ะ ท้องไม่อืดวัวเคี้ยวเอื้องได้ดี สุขภาพดีไม่เครียดค่ะ มีผลทุกอย่างค่ะเกี่ยวกับระบบวัว ถ้ากินนอนเป็นเวลา
นอกจากนี้สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ได้จัดตั้งหน่วยเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต Herd Improvement Unit หรือ HIU นะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ ใช้ระบบฐานข้อมูลเดียวกันผ่านแอปพลิเคชัน iService เพื่อออกให้บริการจัดการฟาร์มให้กับเกษตรกร ส่วนตัวเกษตรกรก็ใช้ระบบฐานข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน iFarmer Plus เพื่อบริหารจัดการในฟาร์มของตนเองครับ
มันเป็น ระบบเก็บข้อมูลวัวในฟาร์มของเราผ่านมือถือ ประวัติวัวเราทุกตัวในฟาร์มอยู่ในนี้ เวลาเราจะดูประวัติวัวในฟาร์มดูสถานะของวัวแต่ละตัวเนี่ยมันจะง่ายมาก มันมีการแจ้งเตือนจากระบบมาว่าวัวตัวเนี้ยควรจะทำอะไรกับมันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามีทุกอย่าง อย่างเช่นวัวออกลูกมาแล้วประมาณ 60 วันควรจะจับสัตว์ผสมครั้งต่อไปนะก็จะมีเขาก็จะมีแจ้งเตือนว่าวัวตัวนี้ออกลูกมาแล้ว 60 วัน แล้วก็จะดูแล้วก็จะได้ประโยชน์ตรงนั้นวัวออกลูกแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลเข้าไปเองได้เลย สมมุติว่าวัวตัวเนี้ยผสมไปแล้วการจับสัตว์ครั้งต่อไปรอบ 21 วันก็มีการแจ้งเตือนมาแล้วก็เราก็จะไปดูสังเกตแม่วัวว่าจะมีการกลับสัตว์อีกรอบไหมถ้าไม่กลับสัตว์เราก็ต้องรออีกมีก็เขาจะมีอีก 42 วันก็แจ้งเตือนอีกที 60 วันก็แจ้งเตือนว่าวัวตัวนี้ครบกำหนดการตรวจท้องแล้วก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจท้องถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจท้องเสร็จปั๊บถ้าเกิดวัวตัวนั้นท้องเขาสถานะวัวตัวนี้ในระบบนี้เขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นวัวท้องรีดนมแล้วเขาก็จะแจ้งมาอยู่ในระบบว่าวัวตัวนี้จะรีดนมได้อีกประมาณกี่วันกี่เดือนอะไรเงี้ย
การดำเนินการดังกล่าวที่สหกรณ์โคนมท่าหลวงจำกัดเป็นการนำร่องรูปแบบสหกรณ์โคนมต้นแบบที่ได้รับการตอบรับที่ดีสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ก็จะนำรูปแบบของโครงการนี้ไปขยายผลไปสู่สหกรณ์อื่นให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศต่อไป